อุ้ย อ่าครับผมตัวบักใหญ่ อ่า เออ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  นี่ครับผมปูที่เราตามหาอยู่ ปลาตัวบักใหญ่ครับผมหืม สีเหลืองน่ากินนะครับผม อ่า เดี๋ยวลองชิมเบิ่งครับผม เนื้อเนื้อหวานครับ ครับ กินขามันครับ เนื้อหวานครับกรอบ ตัวแล้วครับผมนี่ครับ กำลังกินเหยื่อเขาครับผมอ๋อตัวบักง่ายครับผม อ๋อ ตัวบักง่ายครับ มามา อ๋อตัว โอ้ ตัวบักง่ายครับตัวนี้ตัวที่สี่ครับผมผลงานวันนี้อ๋อ โอ้ ก็สบายดีทุกท่านที่กำลังรับชมช่องนอนนาครับผม เดี๋ยวมื้อนี้เรา สิพาไปหากระปูค่ายครับผม บ่ฮู้ว่าทุกท่านเคยเห็นบ่ครับ กระปูค่ายมันก็สิอยู่บริเวณในภูเขาครับผม มื้อนี้เราก็จะมีเหยื่อล่อครับผม อันนี้ก็คือเหยื่อนะครับที่เราเตรียมมา เฮ้ยเอารถแล้ว อันนี้เป็นโครงไก่นะครับผม โครงไก่ซับ เป็นชิ้นแบบนี้ครับผม เราก็สิไปเสียบบริเวณห้องน้ำครับให้ปูมันมากินแล้วเราก็จับเอาครับผม ไปครับตอนนี้ก็กำลังสีค่ำแล้วครับผม ไปครับเดี๋ยวเดินทางไปตามล่าหาปูไข่กันเลยครับผม ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงแรงแล้วครับผม เดี๋ยวเรา ตอนนี้เราก็กำลังย่างขึ้นมาในภูเขานะครับ ก็คือปูตัวนี้มันสิอยู่บริเวณภูเขานะครับมันสิอยู่ในซอกหิน ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม อันนี้คือเหยื่อเขาครับผมเขาจะจับปูในวันนี้ครับ อันนี้เป็น โครงไก่นะครับผม มา เรากันล้อมันก่อนครับตอนนี้ วางกับดักมันก่อนครับมันก็สิมากินครับผมแล้วเราก็การเอาครับ ตอนนี้บรรยากาศค่ำแล้วครับผม เอาเดี๋ยวรอลุ้นกันครับ ตอนนี้เดี๋ยวเขาใส่ขึ้นไปก่อนเนาะ แล้วเขาเข้ามายามน้ำกันครับผม ตอนนี้เขาก็ วางกับดักปูเรียบร้อยแล้วครับผม เขาก็นั่งรอประมาณเกือบ สามสิบนาทีนะครับรอให้ปูมันมากินเหยื่อก่อน แล้วค่อยยามลงไปครับผม เดี๋ยวเรามาก่อไฟ ไล่ยุงกันครับผมตอนนี้ ตอนนี้เขาก็เพิ่งก่อไฟเสร็จเรียบร้อยครับผม พอได้ไล่ยุงครับเพราะว่าตอนนี้ยุงหลายแห้งครับผม นี่ครับ ตอนนี้เราเจอปูแล้วครับผม อุ้ย อ่าครับผมตัวบักใหญ่ อ่า นี่ครับผมปูที่เราตามหาอยู่ ปลาตัวบักใหญ่ครับผม โอ้ตัวเล็กแฮกมาครับ ตัวนี้มันบริกินเหยื่อเฮาครับผมมันเหยื่อเฮาอยู่ข้างล่างครับข้างล่างครับ เอ้ามันมาครับพี่น้อง นี่ ได้แล้วครับหนึ่งตัว โอ้ โอ้อึ่งอ่างครับผม นี่ครับโอ้ได้อึ่งน้ำมือนี่ แต่ว่าบัวเอาแล้วครับมีตัวเดียว ปลาจับมันมานนะครับน้อง น่าจะเป็นอึ่งยางครับตัวนี้ ปล่อยมันครับผมบัวเอาครับตัวนี้ เพราะมันมีตัวเดียว มาครับผม เอาได้ตัวมาแล้วครับตัวนึงครับผม ตอนนี้ก็หิวข้าวแล้วครับ <laughs> ขอย่างปูกันแล้วครับผมตอนนี้ ขอย่างปูดู ปูก่อนครับ เพราะว่าหิวข้าวแห้งครับผม อือหือ สีเหลืองน่ากินนะครับผม ปกติกินเนื้อมันสีหวานๆครับผม มันสีหอมครับ เดี๋ยวลองชิมเบิ่งครับผม เนื้อเนื้อหวานครับ ครับ กินขามันครับ เนื้อหวานครับกรอบ ถือว่า รสชาติใช้ได้ครับผม เดี๋ยวลองชิม ตัวปูดูครับผม ว่ามันสีแซ่บบ่ มันครับผม ถือว่าแซ่บครับ ไปครับผมทีนี้เรากับสีย่าง ย่างการปูกลับบ้านนะครับตอนนี้ เพราะว่าน่าจะประมาณสามสิบนาทีแล้วครับที่เรา นั่งเล่นอยู่ตรงนี้ครับผมไปครับผมตามล่าหาปูครับผม ตัวนี้ปูยังบ่มากินเลยครับผม ไม่มีร่องรอยของปูเลยครับตอนนี้ เงียบกริบนะครับ โอ้ เจอตัวแล้วครับผม เอ้ย นี่ครับมันจะกำลังมากินอันนี้ครับผม อ่านี่ครับ ตัวที่สองครับผม อ่า อันนี้ตัวที่สองครับผมมันมาครับ เดี๋ยวใส่แง่มันก่อนครับผม โอ้ โอ้กัดมือผม อ่ากัดมือนี่เลือดออกแน่นอนนะผม โอ้ เดี๋ยวมัดกันครับมัน มันกัดรุนแรงครับถ้ากัดแล้วเลือดออกทันทีครับปูตัวนี้ ส่วนมากปูมันจะอยู่บริเวณที่เป็นไอ ที่เป็นก้อนหินใหญ่ๆครับผม ครับบริเวณแบบนี้ครับผมมันจะอยู่ใต้ก้อนหิน ตอนนี้เราเจอตัวแล้วครับผม โอ้ โอ้ เออโอ้โห โอ้ ตัวนี้ก็ตัวใหญ่ครับผม ป๋าตัวเออโอ้โอ้โห โอ้ถ้ากัดมือนี่เยอะนะครับอ้าย เออ เนาะ โอ้ เดี๋ยวโชว์ครับผม ป๊าด ตัวที่สามครับผม ว่ามาแล้วครับวันนี้ อุ้ย วันนี้ได้สองแต้มแล้วนะครับวันนี้ เจอตัวแล้วครับผมนี่ครับ กำลังกินเหยื่อเขาครับผมอ๋อตัวบักง่ายครับผม อ๋อตัว ตัวบักง่ายครับ มามา อ๋อตัว โอ้ ตัวบักง่ายครับตัวนี้ ป๊าดครับพี่น้อง ป๊าด ตัวที่สี่ครับผมผลงานวันนี้ป๊าด โอ้ เดี๋ยวใส่แง่ก่อนครับผม โอ้มีแต่แม่เป้งไหมครับตัวใหญ่ อืมหมานครับวันนี้ ถือว่าหมานครับผม ได้กินอ่อมปูแล้วครับเป็นเช้านี่ นะครับตัวบักใหญ่ครับผมอ๋อ นี่เป้งมันเลยครับมาครับเดินทางต่อครับผม มันหมานครับมื้อนี้ เจอแล้วครับผมนะครับนะครับนะครับเห็นไหม กำลังกินเหยื่อครับผม โอ้ ต้องค่อยๆครับผมผมสิตื่น โอ้ย เกือบไม่ทันนะครับวันนี้โอ้โหตัวบัวใหญ่ไปนะครับผมเออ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 สิบหายอ๋อโอ้ อ๋อ โอ้ถึกกัดมือครับผมทีนี้ โอ้ เออ โอ้ โอ้ถือกัดครับเมื่อกี้นี้ ตายแล้ว โอ้เดี๋ยวเลือดออกบ่ครับ โอ้ยเลือดออกแล้วบ่เนาะ เจ้าช่วยกล้วยทอด โอ้ย โอ้เดี๋ยวตัวเพครับ บวเข้าครับผม กัดมือผมอีก ตอนนี้เจอตัวแล้วครับผม นะครับนะครับนะครับ ต้องค่อยๆย่องครับผม โอ้ไปแล้วไปแล้วครับ ไปแล้ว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  โอ้ย นี่ครับโอ้ย โอ้โห หนาวไม่แห้งครับผมวันนี้ เดี๋ยวใส่เงี้ยก่อนครับผม อ้าวตัว ตัวบอกใหญ่ครับผมคุณนะ โอ้ตัวที่หกครับนี่ ปลาที่ตัว ใส่เงี้ยก่อนอุ้ย ปลาครับ คุณนะปูเฮา ครับมันมาครับผม โอ้ตัวนี้มันรุดแล้วครับผม สงสัยมากินตัวนี้ครับ เจออีกแล้วครับผม โอ้ตัวบักใหญ่ครับตัวนี้ ไปครับพี่น้อง ชิบโอ้โอ้ เอ้ย เอ้ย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  โอ้นี่ครับ ปลาตัว มาแห้งครับวันนี้ เดี๋ยวผมหา ตั้งกล้องก่อนครับ โอ้โห กล้องกระตั้งมาอยู่ครับตอนนี้โอ้ ปลาครับพี่น้อง โอ้ถือว่ามีแต่ตัวรุ่นนี้ครับ พุ่นนะ โอ้ยจับเจอแล้ว โอ้มันกัดมือในเลือดออกทันทีครับตัวนี้ อ๋อเดี๋ยวครับใส่แห้งก่อน ตุ้ย โอ้น่าสิพอกินนะครับผม เอาไปลายเดียวมันดับครับผม เห็นแบบนี้ก็เฮาก็สิปล่อยมันไปครับอันนี้ห้ามบ่เอามันเลยครับอันนี้ นะครับ น่าสิพอกินนะครับผม มื้อนี้ก็ พอแล้วครับเฮาสิการลงไปเบิ่งว่าสิมีปูบ่ครับ เอาไว้เอารอบหน้าแล้วครับอาทิตย์นี้เพราะว่ามัน <coughs> ถ้าเราเอาไปลายเฮากินบ่หมดมันหันมาสิหากินยากครับผม เดี๋ยวเราเดินสำรวจเบิ่งครับผม สรุปปูเฮาก็ได้ประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้า ประมาณหกตัวนะครับผม นี่ครับน่าสิพอกินนะครับผมมื้อนี้ ฮะ คุ้มค่าครับ โอ้ประมาณสองชั่วโมงครับใช้เวลาหา ถือว่าหมานครับผมมื้อนี้ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม เพราะว่าปูเฮาน่าสิพอกินนะครับผม เอาไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับผม